MQ-9 Reaper หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Predator B เป็นอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธที่มีความสามารถสูง ซึ่งถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท General Atomics ของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของ MQ-9 Reaper คือการรวมเอาความสามารถในการลาดตระเวน การเฝ้าระวังและการโจมตีเข้าไว้ในเครื่องเดียว ทำให้มันถูกขนานนามว่าเป็น High Prestige Drone หรือโดรนศักยภาพสูงที่กองทัพหลายประเทศให้ความสนใจ โดรนลำนี้มีความยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตร ปีกกว้างกว่า ยี่สิบ เมตร ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอป Honeywell ที พี อี สามร้อยสามสิบเอ็ด ที่ให้กำลังสูงสุดราว เก้าร้อย แรงม้า ทำให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินไกลถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รวมทั้งบินต่อเนื่องได้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง เรียกได้ว่า MQ-9 Reaper มีทั้งความเร็วความทนทานและระยะทางที่ตอบโจทย์ภารกิจทางทหารในหลายรูปแบบ ด้านอาวุธ MQ-9 Reaper สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม รวมถึงจรวด เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ และแม้แต่ระเบิดนำวิถีแบบ จี พี เอส เช่น จี บี ยู สิบสอง หรือ จี บี ยู สามสิบแปด สิ่งนี้ทำให้โดรนไม่เพียงแต่ทำหน้าที่สอดแนม แต่ยังสามารถเข้าจู่โจมเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ลดความเสี่ยงให้กับนักบินและกองกำลังภาคพื้นดิน อีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญของ MQ-9 คือระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ที่ล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นกล้อง Electro Optical Infrared Synthetic Aperture Radar ซา รวมถึงระบบสื่อสารดาวเทียมที่ช่วยให้ควบคุมได้จากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร นักบินที่ประจำการในสถานีภาคพื้นดินสามารถบังคับโดรน ตรวจจับภาพและสั่งยิงอาวุธได้แบบเรียลไทม์ ปัจจุบัน MQ-9 Reaper ถูกนำไปใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เป็นหลักและยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรเช่นสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส อิตาลี และเนเธอร์แลนด์ โดยส่วนใหญ่ถูกใช้ในภารกิจต่อต้านก่อการร้าย การลาดตระเวนชายแดน และการสนับสนุนการรบ แม้ว่า MQ-9 Reaper จะมีประสิทธิภาพสูงแต่ก็มีข้อถกเถียงในระดับนานาชาติเกี่ยวกับการใช้โดรนติดอาวุธ เนื่องจากอาจสร้างผลกระทบด้านจริยธรรมและการสูญเสียชีวิตพลเรือน อย่างไรก็ตามไม่มีข้อกังขาว่านี่คือหนึ่งในระบบอากาศยานไร้คนขับที่ทรงพลังที่สุดในโลก สรุปแล้ว MQ-9 Reaper ไม่ได้เป็นเพียงโดรนธรรมดาแต่เป็นแพลตฟอร์มทางทหารที่รวมทั้งเทคโนโลยีการบิน ความสามารถด้านการสอดแนมและอำนาจการโจมตีไว้ครบครันถือเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการกำหนดชัยชนะบนสมรภูมิ